สวัสดีครับพบกับช่องแมงทับภู ชาแนลนะฮะตอนนี้ก็ ติดฝนอยู่บ้านน้องแพมนะฮะกำลังจะ ไปเต่างอยนะครับกำลังจะไปตลาดเต่างอยนะเพื่อที่จะไปซื้อปลานะ เอฟ ซี ที่จะมาปล่อยนะ เอฟ ซี แต่ว่าตอนนี้โชคร้ายนะครับติดฝนนะฝน ต้องรอให้ฝนหยุดหยุดตกก่อนนะฮะถึงจะไปได้นะ เอฟ ซี ดูสิ ยังอยู่บ้านน้องแพมอยู่เลยนะฮะ เพราะว่าผมเอามอไซค์มาเนาะ นะครับถ้าฝนตกนะไปไหนนำมาไหนลำบากเนาะมันเปียกฝนแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ต้องรอให้ฝนหยุดตกอย่างเดียวเลย เราไปดูข้างนี้ก่อน ดูรถผมก่อน จอดไว้ตากนะ ฝน ผมจอดไว้ตากฝนเนี่ยรถนะ เอฟ ซี ถือว่าล้างรถไปด้วยเลยนะฮะ เอฟ ซี
จะขายเนี่ยที่ตรงไหน
อะไร
คุณแม่ทัพภูช่วยหน่อย
ถ้าช่วยว่า
ฮะ
เอาเราเมื่อไหร่
ฮะ
ช่วยอะไร
ช่วยหน่อย
ช่วยว่า
ฮะ ไอ้ผ้าถอนเสา
ตอนเสาร์นะ
เสานี่นะเสาอันรักกันเลยนะ
ฮะ
มาไปช่วยกันนะ
ตอนเสาร์นะ
อย่าทาย
ไม่รู้ว่า ถอนเสาไหน นี่เหรอ นี่นะ นี่นะเอฟ
มาคุณแม่ทัพภูไปช่วยตา
ซี ก็จะ ดูรอบๆบ้านนะยังติดฝนอยู่นะ เอฟ ซี เออ ติดฝนบ้านน้องแพมนี่แหละ <laughs> ไปไหนไม่ได้นะฮะ ยายเขาทำอะไร อืมคุณยาย กินส้มตำมา แซ่บไหมเนาะ อืมนะฮะส้มตำมาแซ่บๆอร่อยไหมยาย อร่อยอ่ะ <laughs> อะไรเนี่ย
ตาเอาอย่าง
อ่า นี่นะครับผมอร่อยเชียว กลิ่นหอมนะครับส้มตำแซ่บๆนะ อืม นี่ฮะ มีเจ้ามีโชคอยู่ข้างๆด้วยนะ ทำ ทำนะฮะแซ่บนะ อืม ดูทีวีด้วยเนาะนะครับโอ้โหสุดยอดเลย ชีวิตที่ ชิวๆมากนะฮะ อืม นะครับนี่นะติดฝนอยู่เนาะไปไหนไม่ได้เราก็ต้องรอให้ฝนหยุดก่อน อ่า ถึงจะไปไหนได้ ต้นมะม่วงเนี่ย อันนี้ส้มปลาปลาร้าใช่ไหมเป็นตอนเป็นตอนเนี่ย เนี่ย ปลาร้าเป็นตอนเป็นตอนกระปุกเนาะอ่า
นี่นะครับโพ
อ่ะ
มีตังถึงแบงค์ร้อยถึงหนึ่งพันไหม
ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้น อันนี้ลูกอะไร อันนี้ลูกอะไรตูมตามเนี่ย
กินเลยกินเลยกินได้
ลูกอะไร เขาเรียกว่าลูกอะไร ฮะลูกอะไร
ลืมแล้ววะ ต้องถามแฮม
อ้าว
แต่ว่ามันอร่อยลองกินดู
เอาไม่ไม่ไม่ตูมตามกินก่อนนะตูมตามลองลอง
ลองกินเลย นี่นี่
ฮะ
บีบมานี่
จริงไหนอ่า
นี่
อ่า
กินเลยนี่
อ่ามันคือลูกอะไรล่ะ
นี่
อ้าว
จับ
<laughs> อ่าจัก ไม่รู้ว่าลูกอะไร
รสชาติคือกระทันเนี่ยคือเขากินมากกระทันเนี่ย
แต่อร่อย อร่อยมันออกเปรี้ยวๆอ่ะ
อืม อืม
ออกเปรี้ยวๆนะ นี่นะฮะ ไปไหน เดี๋ยวแป๊บ รอให้ฝนหยุดก่อนนะครับ เอฟ ซี
เนี่ยเรายังไม่ได้ไปตอนนี้
ไปตรงไหน
เราไปทำภารกิจกันก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ
ไป
นี่ก็จะช่วยเหลือพี่เขาก่อนเนาะ เอฟ ซี นะครับอ่า แต่ตอนนี้ก็ไป ฝนตกอยู่นะครับ
ไปยัง
ให้ช่องสองได้ไหม
ไป
ให้ให้ถ่ายได้ไหม
ไป
เสาอันนี้เหรอตรงนี้เหรอ อ่า
ไป ไป
เดี๋ยว ยังคงไม่ครบแปดนาทีเลย
โอ้โห
<laughs>
เอา
อืม
แปดนาทีแล้ว
อ่า อืม อ่าอันนี้สอน นิทานให้เด็กให้ให้ลูกบ่อยไหม ตูมตาม
ส่วนมากเปิดใน YouTube เอา
เปิดใน YouTube เอาเหรอ
เนี่ย
อ๋อ
บ่ค่อยได้เบิ่งแบบหนังสือหนังสือนะเด็กสมัยนี้นะ
อืม
เขาไม่ฟังเขาจะดูในมือถือ
เขาไม่ฟัง เหรอ
เพราะว่าอะไรอยู่ในโทรศัพท์มันภาพเคลื่อนไหว
อ๋อต้องดูภาพเคลื่อนไหวอย่างเดียวเลย
มันเป็นการ์ตูน
อ่า
ภาพเคลื่อนไหว
อ๋อ เหลืออีกสองนาที <laughs> โอ้โหนอนซะหดเชียวเนาะนั่นน่ะ
อืม อืม
อากาศเย็นเลยนะ อืมเนาะ ยอดนอนสบายเชียว อันนี้คิดอะไรอยู่
หืม
คิดอะไรนั่งคิดอะไรอยู่
คิดว่าจะเอาเสาออกยังไง
อ๋อ ก็ขุดออกไง
แม่นต้องขุดออก
อืม นี่ก็คือน้องตูมตามเขาก็จัดส่งอ่าสินค้าต่างๆเนาะนะครับ เพื่อที่จะส่งไปให้ลูกค้าเนาะนะครับ แต่ละพื้นที่นะครับที่โทรมาสั่งนะครับ มาสั่งจองเนาะ อ่า ส่วนมากตูมตามก็จะขายเสื้อผ้านะครับ อ่า มีหลายๆอย่างเนาะ ขายกล้วยทอดแล้วก็มีใช่ไหมตูมตาม
มี
อ่า แค่นี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ สองอย่างกล้วยทอดกับ อ่า เสื้อผ้าเนาะ อ่า วันนั้นยังเห็นอ่ะส้มอยู่เลย
หืม
แหนมอยู่เลย
แหนมเลิกทำแล้วครับ
ทำไมไม่ทำอะแหนม
มันยุ่งยากครับ
อ๋อ ยุ่งยากเนาะ
มันมันต้องใช้เวลา
อืม
ใช้เวลา นานนานกว่าเพื่อนเลย
ถามกับเพื่อนนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากตูมตาม
แล้วมัน มันหาที่ซื้อหมูยาก
หาซื้อหมูยาก
อยู่ที่นี่น่ะไม่ไม่มันไม่มีโรงฆ่าสัตว์หรือเนื้อหมู
อืม อ่าฮะ
เวลาจะไปซื้อหนังซื้อเนื้อเนี่ยไม่ทันนะครับ
ไม่ทันเขา
แม่นเข้าไปสั่งจองไว้
อืม
ก็ได้นิดเดียวมันก็เลยว่าพอปริมาณที่ต้องเอ็ด
อ่าฮะ ครับผม
มันก็เลยมันยื้อเวลาไปนะ
อืม
สมมติวันนี้เราอยากได้หนังหนังผลมด
อืม
พอไปพันพรุ่งนี้ก็โดนซื้อตัดหน้าไป
มีการซื้อตัดหน้าด้วยเหรอ
เอามันก็เป็นที่ต้องการของตลาดเนาะ
อ๋อ โอเคเนาะ แค่นี้แหละนะฮะ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะ เอฟ ซี ตอนนี้คือติดฝนยังไปเต่างอยไม่ได้นะฮะ เอฟ ซี ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ บ้างเนาะนะ เอฟ ซี ขอบคุณมากครับผม